สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามเหมือนในบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเลี้ยงงัวพี่น้องมาเลี้ยงงัวนำกัน เลี้ยงอยู่ ทงหน้าติดบ้านนี่แหละพี่น้องอ่าบ้านสมหวัง วัวงามเป็นบ้านแล้วพี่น้องหัวขาว แล้วก็เลี้ยงงัวอยู่รอบบ้านนี่พี่น้องเลี้ยงงัว อันนี้ไกลที่สุดนี่แม่สายฝน แม่สาวน้อยสายฝนลูกสาว ซี วาย ศูนย์ เก้า หก พี่น้อง อ่าเพิ่งได้สิบกว่าเดือนพี่น้องสิบกว่าเดือน อ่านี่ น้องสายฝน แม่ อ่า แม่เพิ่นนี่เป็น อ่า แม่ แม่นวลแม่สีนวลพี่น้องแม่สีนวล อ่าซึ่งบ้านสมหวังชาแนลระดาฟาร์มจำหน่ายไปแล้วพี่น้องแม่เพิ่นเหลือแต่ลูกเพิ่นลูกสาว ซี วาย ศูนย์ เก้า หก พี่น้องนี่ เบิ่งต้นโตเลี่ยมโตเพิ่นสุดยอดเลยพี่น้องกินยาดีดีพี่น้องตัวนี้กินยาดีน้ำไตงาม ต้นโตดีเขาบ่ได้แต่งพี่น้องอ่าเบิ่งตะหนอเพิ่นตั้งตรงขาหน้าเนื้อหนังมาเต็มพี่น้องเนื้อหนังดีดี อ่ะยางสวยกินลูกกินกินกิน อ่ากินยายางอยู่พี่น้องคุณนะนี่แม่ น้องสายฝนลูกสาว ซี วาย ศูนย์ เก้า หก งามเนื้อหนังดีพี่น้องเลี่ยมโตจัดอ่าเครื่องดำน้ำไตดียืนดีพี่น้องเบิ่ง อ่ะนี่ แม่สาวน้อยสวยๆจากกระดาฟาร์มพี่น้องบ้านสว่างวัวงามนำเสนอ นี่พี่น้องราคางัวก็ถูกหลายก็เลยบ่กล้าเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องนะพี่น้องจะเลี้ยงเอาไว้พัฒนาพี่น้อง อ่านี่ ระดาฟาร์ม จดทะเบียนนะพี่น้องเนาะจดทะเบียนฟาร์ม อ่าแบรนด์ก็คือ อาร์ ดี เอ ระดานะพี่น้อง อาร์ ดี เอ แต่ว่า บ่ได้ประทับตาเลยบ่ได้จด F พี่น้องงัวตัวนี้ธรรมดาถ้าจด F ก็จะเป็น เอฟ สอง พี่น้องเป็น เอฟ สอง แต่ว่าเราบ่ได้จด F เลี้ยงเพิ่นไว้พัฒนา นะครับผมบ่ทันถึงเวลาที่จะต้องจด F ก็เลย เอาไว้สักก่อนพี่น้องเนาะ ราคางัวกับพอนี้ก็เลยบ่ได้จด F เพราะว่าจด F ก็ต้องเสียเงินค่าจดนะพี่น้องจดลงทะเบียน การพัฒนาวัวการบีเตอร์วัวอ่ะนี่พี่น้อง อ่าต่อไปนั่นแม่ สาวน้อยลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องนะ งามคือกันพี่น้อง น้องข้าวหอมโทษโทษโทษน้องข้าวสวย น้องข้าวสวยแต่ว่าสีบอบอแดง สีออกกาบไหล สีเม็ดข้าวเปลือกเหนียวแจ๊ๆแน่นิดนึงพี่น้องยืนสวยงามคือกันพี่น้องตะนอกตั้งตรงข้าหนาคือกันน้ำไตงาม เครื่องดำงามเท่คือกันเขาบ่ได้แต่งคือกันพี่น้อง นี่ ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องสวยอยู่ได้พี่น้องงามอยู่เนื้อหนังมาดีอ่ะ เนื้อหนังเต็มดีนะยืน งามอยู่น้องข้าวหอมอ่ะน้องข้าวสวย ต่อมา น้องข้าวหอมพูนอยู่ไกลๆพูนน้องข้าวหอม ข้าวหอมลูกสาววินเชสเตอร์พี่น้องวินเชสเตอร์ตองเก่าทับเก่าพี่น้อง ลูกสาววินเชสเตอร์ตัวนั้นจะ ให้หมอเพิ่นมาสนเข้าสนสะพายนะพี่น้องสนเข้าเพิ่นเฮ็ดเข่งแน่ผมกับบ่ฮู้เนาะพี่น้องอยู่เป็นเดือนมาก็กินหญ้าบ่ค่อยได้ กินหญ้าบ่ค่อยได้ยืนพี่ตีนอ้าวงัวตัวนี้เป็นหยังคือบ่กินหญ้าเอาหญ้าให้กินอยู่คอก ก็กินแน่ก็สะบัดคอสะบัดหน้าผมก็บ่ได้สังเกตมาสังเกตเบิ่งคักๆแล้วโอ้เข้าเพิ่นเข่งพี่น้องก็เลยได้ย่านย่านเข้าเพิ่น คายออกมาผูกไม้ให้ย่านย่านกินหญ้าเบิ่งว่าเป็นพี่น้องกำลังกำลังเนื้อหนังกำลังมาตอนแรกจอยแล้วพี่น้องจอยลงเป็นเดือนเนาะพี่น้องเนาะจอยลงหลายอยู่ สูบลงผมก็สังเกตอ้าวเป็นหยังน้อซั่นลืมสังเกตเข้าเพิ่นเฮ็ดเข้าใหม่หรือเพิ่นเจ็บดังอยู่บ่ก็คือแต่เท่านั้นพี่น้อง ปรากฏว่าก็สูบลงสังเกตเบิ่งคักโอ้มันเข่งพอมาย่านแล้วกินบ่เงยคอเลยพี่น้องอ่ะกำลังสร้างเนื้อขึ้นมา น้องข้าวหอม ลูกสาว วินเชสเตอร์ตองเก้าทับเก้าพี่น้องอ่ะ วินเชสเตอร์สวยอยู่ได้พี่น้องยืนเท่ตัวนั้นยืนเท่เท่เลี่ยมโตดี สีออกเม็ดกับเปลือกเหนียวคือกันฮะยืนยกดีดีพี่น้องซะนะตัวนั้นเขาโล้นธรรมชาติเขาโล้นธรรมชาติงาม อ่าสามแม่สาวหน่อยของบ้านสมหวังวัวงามของระดาฟาร์มพี่น้องนี่ กินหญ้าดีกินบ่เงยข้อเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น <laughs> เศร้าเจ็บดังอ่าเข้าเพิ่นบ่เค็งอ่า อ่าสูบลงหลายเติบช่วงช่วงเพิ่นลงช่วงลืมลืมอ่าขึ้นไปว่าเพิ่นเข้าเพิ่นเค็งอ่าเบิ่งน้ำไตเพิ่นงามพี่น้องยานยางงามงามยางสวยอ่า ต่อไปแม่ทองม้วนอ่าแม่ทองม้วนนี่ทองพี่น้องทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ทอง เค แม่แม่ของน้องข้าวหอมเนี่ยพี่อ๋อน้องข้าว สวยเนี่ยพี่น้องนี่นี่แม่เพิ่นนี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกเพิ่นน้องข้าวสวย เพิ่งได้บ่ถึงปียังบ่ถึงปีแม่เพิ่นก็ใกล้จะออกแล้วพี่น้องออกเดือนมีนาคม ปีต่อปีให้ลูกดีดีพี่น้อง อ่าแม่ของเพิ่นน่ะแม่ของแม่ทองม้วนน่ะให้ลูกแม่ทุกตัว ก็มาลุ้นว่าแม่ทองม้วนเพิ่นสิให้ลูกแม่ทุกตัวบ่เพราะลูกแรกเพิ่นแม่แล้ว ได้น้องข้าวข้าวสวยแล้ว บาดในท้องเพิ่นสิออกเดือนมีนาพี่น้องต้นเดือนมีนา เค เอฟ สามหนึ่ง แบบแยกเพศไว้ <laughs> เบิ่งแบบแยกเพศผมสินำเสนอว่าสิเป็นจังไดไกลๆตัวไกลๆผุนน้องเข้าหมากพี่น้องตัวผู้ ลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง สีนี่อุ้ยจัดอีดีพี่น้องเนื้อหนังมาเต็มตะนอกนี่สวยตัวนั้นว่าคิดว่าจะเอาไว้เป็นพอพันธุ์ลองเบิ่งพี่น้องเอาไว้เบิ่งเอาไว้พัฒนาเบิ่งสิเป็นจังไดอ่ะน้องเข้าหมากตัวผู้ตัวเดียวในคอกในฟาร์ม เพิ่งได้สี่เดือนกว่าๆเกือบห้าเดือนพี่น้องใหญ่ เนื้อหนังดีแข้งขาดี เครื่องดีตัวนั้นพี่น้องเนาะ อันนี้คืออัปเดตงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มระดาฟาร์มอันนี้แม่ทองม้วนท้องไก่ออก ทองกับ เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้อง น้องข้าวหอมสวยลูกสาววินเชสเตอร์ตองเก้าทับเก้าพี่น้อง เนี่ย สวยยืนดียืนเท่ย่างงาม น้องข้าวหอม ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ลูกสาวแม่ทองม่วน นี่เลี่ยมโตดี หางจับสูงสูงพี่น้องนะ กินยาดี สุดท้าย อ่าน้องสายฝนพี่น้องเนี่ยน้องสายฝนอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้อง สายฝนลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก มีตัวเดียว ซี วาย เป็นพ่อพันธุ์ที่ผมชอบโดยส่วนตัวแล้วมักมัก ชอบ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ที่ชอบ อ่าก็ได้อยู่พี่น้องได้ตัวหนึ่ง ได้ลูกสาวตัวหนึ่งงามอยู่ เตรียมตัวดีขึ้นกันเนี่ยเตรียมตัวดี เนื้อหนังดีหนาๆย่นๆตามสไตล์ ซี วาย ศูนย์เก้าหก เลยพี่น้องนี่ น้องสายฝนอ่ะครับมาอัปเดตงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์ม ลัดดาฟาร์มถ้าจะเปิดราคาย่ามใดเดี๋ยวสิ <laughs> บอกพ่อพี่น้องก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ลงคลิปเปิดราคา อ่ะ แต่ว่าก็คิดว่าจะไว้พัฒนานะพี่น้องงัวแม่สาวหน่อยสามโตที่ผมไล่ให้ฟังเมื่อหันนี่พี่น้องถ่ายทำให้เบิ่งครับบ้านสมหวังงัวงามถ่ายทำงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์ม ให้เบิ่งอัปเดตให้เบิ่งอีกมือนึงก็ขอบบุญขอบคุณแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามอีกครั้งหนึ่งพี่น้องที่ความเมตตาบ้านสมหวังงัวงาม เฮาเพิ่งเปิดมากะบ่หลายเดือนอ่าบ่ทันถึงปีก็ได้ยอดวิวอ่ะโทษยอดผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นหกพัน เกือบเจ็ดแล้วพี่น้องเกือบ เจ็ดพัน แล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วประมาณ ยอดผู้ติดตามก็ถือว่าเร็วอยู่พี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าสิได้รับ ความเมตตาจากแฟนคลับแฟนเพจ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะซอยกันแชร์หลายๆพี่น้องเนาะ เป้าหมายเฮาก็ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเนาะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งมื้ออื่นพบกันตอนเย็น จะถ่ายทำ ไปพาเลาะ ตลาดเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดย่ามแรงที่ตลาดบ้านเชียงหวางมื้ออื่นเด้อพี่น้องคอยติดตามคอยให้กำลังใจบ้านสว่างงามเฮานำแน่พี่น้องเนาะครับตลาดมื้อฮื้อบ้านเชียงหวางวันอังคารตอนเช้าเปิดราคางัวคือเก่าพี่น้องงัวงามหลายพี่น้องช่วงนี้งัวออกหลายราคาสิเป็นจังไดคอยติดตามชมมื้อฮื้อวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้พบกับพ่อพี่น้องเพียงแค่นี้ ขอให้พ่อพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ